สวัสดีครับ วันนี้ถ่ายคลิป test ก่อนส่งนะครับ Canon QL17 Gen 3 นะครับ มีฝาปิดให้นะครับ ก็มีสายคล้องให้นะครับ ดูสภาพก่อนนะ นี่คือด้านหน้านะครับ ก็กล้องมีรอยทั่วๆไปนะครับ หน้าเลนส์ก็จะแบบ ไม่ใช่หน้าเลนส์เขาเรียกอะไร หน้าเกลียวฟิลเตอร์เนี่ยก็จะมีรอยเหมือนไปโดน ชนนู่นชนนี่เล็กๆน้อยๆไม่ได้บุบ เยอะอะไรอย่างนี้นะ แต่มีรอยแจ้งมาเลยนะครับ ก็เลนส์ชิ้นหน้า เนี่ยคือดูอย่างเงี้ยมันก็ใสนะ แต่ว่าบนผิวมันมีรอยนะครับ แต่ว่าถ่ายให้ดูยากนะ รอยคล้ายๆแบบมีเหมือนมีฝุ่นอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นเม็ดๆอะไรเงี้ยนะครับ นะแต่ว่า ไม่มีผลอยู่แล้วล่ะ นะ โอเคด้านหน้านะครับ ดูตามเหลี่ยมตามมุมนะให้ดูก่อน มันไม่มีบุบ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกนะ ด้านหน้านะครับ ดูด้านบน ให้ดูใกล้ๆ นะ เหลี่ยมมุมด้านบนนะครับ ด้านข้าง ลงมาด้านล่าง ไม่บุบนะไม่มีบุบเลย ไม่มีบุบไม่มี รอยข่วนใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ นะ ฝาหลัง ช่องมอง ประมาณนี้ นะยังเห็น ตัวลงตัวเลขอะไรชัดเจน กรอบนะครับ แล้วก็ ตัว range finder ตรงกลางนะเห็นเนาะเหลืองๆนะครับ ให้ดูข้างในตัวนี้เป็น Made in Taiwan นะครับ Serial Number ห้องฟิล์ม ก็ สะอาดระดับหนึ่งนะ QL17 จะมีปัญหาคือถ้าทิ้งไว้นานๆก็จะมีคราบตรงนี้นะครับ นี่คือ คราบฟองน้ำ ติดฟองน้ำให้ใหม่แล้วนะครับ ติดให้ใหม่แล้ว เลนส์ด้านหลัง ก็ใส่ นะครับ มีคราบบนผิวเลนส์นิดๆหน่อยๆนั่นแหละเหมือนด้านหน้าแหละไม่ได้แบบ ว่าขุ่นมัวนะ เทส ให้ดูก่อน ปรับรูรับแสงเดี๋ยวนะ นี่ F16 รูรับแสงมันจะ เปิดขึ้นตอนเราขึ้น ชัตเตอร์นะครับ ปุ๊บ นะนี่คือ 2.8 ถ้าเปิดสุด 1.7 ก็ เวลาขึ้นชัตเตอร์มันก็จะ กว้างออก นี่ speed ชัตเตอร์ 4 นะครับ 8 15 30 60 125 250ไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะ พอ speed เร็วๆเราก็จะไม่ทันเห็นว่ามันเปิดนะครับ ถ้าแบบช้าๆอย่างเงี้ยเห็น นะ เดี๋ยวใส่ถ่านให้ดูนะครับ แกะถ่านใหม่ใส่ให้ไปเลย ถ่าน PX 625 ตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้ อะไรตรงอะแดปเตอร์นะเอาถ่านจริงถ่านเบอร์ตรงใส่ให้ ใส่อะแดปเตอร์ก็ดีอย่างหนึ่ง คือแบตเตอรี่ที่ใช้กับอะแดปเตอร์มัน ก้อนหนึ่งมันถูก20 บาท30 บาทอะไรอย่างนี้ ใส่แบตเตอรี่ก็ เอาริบบิ้นนี้ ไว้ข้างในนะครับไว้ข้างในริบบิ้นมันเอาไว้ดึง ถ่านออกนะเวลาถ่านมันอยู่ข้างในมันจะดึงไม่ออกมันจะดึงยากนะครับ โผล่ริบบิ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็เอาแบตเตอรี่ยัดลงไปตึ๊บ เวลาจะเอาถ่านออกก็ดึงริบบิ้นมันก็จะพาแบตเตอรี่ออกมา ปึ๊บ ตรงนี้มี เช็คแบต เห็นไหมเนี่ย นะเช็คแบตไฟขึ้นนะครับ ในช่องมอง ปรับมาที่ A ก่อน ฟืด เข็มมาไหม ถ่ายยากเนาะ <laughs> ฮึบเดี๋ยวนะ เห็นเข็มไหมครับ เข็มชี้อยู่ 1 จุด อยู่ระหว่าง 2.8 กับ 1.7 อันนี้มือผมบังมันเข็มมันก็จะขยับไป นี่ปรับสปีดให้ดูนะครับเข็มมันก็วิ่งนะครับ นี่คือมันวัดแสงตรงหน้านี่แหละตรง ที่ขาผมนี่แหละ นะกล้องทำงานนะครับ วัดแสงทำงานนะครับ แสงไม่พอ อันนี้คือแสงไม่พอ มันไม่ลั่นให้นะครับ หรือว่ามันโอเวอร์ไปวะหันมาใส่ไฟ นี่ลั่นข้างล่างข้างล่างลั่นได้นะครับ เนาะประมาณนี้ครับ ก็การรับประกันก็คือถ้าไปบุบไปตกไปอะไรมาไม่นับนะ สภาพต้องสภาพนี้แล้วก็ มีปัญหาอะไรเงี้ยอย่างนั้นนะโอเค รับประกันให้นะครับ ห้ามทำตกห้ามทำตกน้ำนะครับ นะ โอเคประมาณนี้สวัสดีครับ